ใครบอกคะ
ไม่มี
เด็กกินได้เหรอ
เย้ ไม่ได้
ฮะปริน
กินได้
เด็กกินได้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใครบอกหนูคะว่าเด็กกินได้ อืใครบอกหนูว่าเด็กกินได้
ไม่มี
ฮะ ใครบอกหนูว่าเด็กกินได้แล้วนี่เอาเสื้อแม่มาใส่อะรู้ตัวปะเนี่ย ฮะ เสื้อแม่รู้เปล่าคะ
ไม่จริง
ที่หนูใส่อยู่ใช่เสื้อแม่
ทำไมมันเล็กจังอ่ะ
นี่ไง
ไม่รู้ว่าเป็นเสื้อแบบ เล็กๆอะ
อืม
ฮะลูกใครให้กินคะใครให้หนูกิน
ไม่แน่
ใครให้หนูกินคะลูก อุ้ยลิ้น
อืม
ใครให้หนูกินลูก
บอมี่
ฮะ
ไป
ปาลินใครให้หนูกิน
Don't do end.
อืมใครให้หนูกิน <laughs>